ช่องเรารักรถไฟไทยสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ หนึ่งห้าหกนะครับ หนึ่งห้าหก เขต แถวๆจำปาหวายนะครับ อำเภอเมืองพะเยา หนึ่งห้าหกเสาสี่สิบสี่ สี่สิบสองต้นนะครับเพื่อน สี่สิบสองต้นเสร็จเกือบหมดแล้วนะครับ แต่สัก เกือบหมดแล้วนะครับเสารอเกือบหมดแล้ว สี่สิบสองต้น ตอนนี้ไล่ รอหัวปิ้นนะครับ เกเดอร์จะจะมาลงแล้วนะครับคานจะมาวางแล้ว นะครับ สี่สิบสองต้นเสร็จเกือบหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ไล่รอหัวปิ้นอย่างเดียวนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สเต็ปต่อไปก็วางคานนะครับ วางคาน วิวสวยนะครับวันนี้ แถวแถวอำเภอเมืองพะเยานะครับวิวสวยมาก นะครับก็เก็บ ภาพมาฝากเพื่อนๆ อากาศเย็นแล้วนะครับเพื่อนๆอากาศเย็นแล้ว นะครับเราอยู่กันที่ หนึ่งห้าหกนะครับเพื่อนๆเร่ง รอหัวปิ้นกันแล้วนะครับ นะครับขึ้น เสาขึ้นช่วงแรกๆนะครับ ปีกว่าละนะครับ ที่ทำกันมา ครับก็หมดละ เฉพาะจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็ถ้าขึ้นวางคานก็ วางคานก็ได้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับไหนจะ หล่อ เทพื้น วางลงหินวางหมอนวางราง หนึ่งห้าหกเสาสี่สิบสองต้นนะครับ อพาร์ตเมนต์หัวท้ายนะครับอพาร์ตเมนต์ก็เป็น แท่งปูนที่เขาไว้รองรองรับคานนะครับปิด หัวปิดท้าย หนึ่งห้าหก อำเภอเมืองพะเยานะครับเขตจำปาหวายเขตแม่ตำนะครับ แค่นี้แหละ
มาขึ้นต้นนี้เลย
สามต้นนะครับวันนี้เรามาเช็คสามงาน
วางหมดแล้วครับวางหมดแล้ว จะรอราวอย่างเดียว
เก็บ บรรยากาศนะครับมาฝากเพื่อนๆงาน ลุล่วงไปเยอะแล้วนะครับเฉพาะจุด หนึ่งห้าหกนะครับ วิวก็สวยนะครับ
ทำมาตรฐานในฝั่งโน้นแล้วยกจบลงจบ
ตัวอื่นเขาไม่ทำอย่างนี้